ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 21 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง การทรงเรียกสู่การสามัคคีธรรม และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 3 สิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้น เราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วย เพื่อท่านจะได้มีสามัคคีธรรมกับเรา และเราก็มีสามัคคีธรรมกับพระบิดา และกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ พี่น้องคะ ปราศจากการสามัคคีธรรม ก็ไม่มีสิ่งใดที่คุณทำบนแผ่นดินโลกนี้ ที่จะได้รับการยกย่องในสวรรค์ นั่นคือเหตุผลที่จุดประสงค์สูงสุดและสำคัญที่สุดของพระคริสต์ในแผนการแห่งความรอด คือการทรงเรียกสู่การสามัคคีธรรม นั่นคือนำเราเข้าไปสู่การสามัคคีธรรมกับพระเจ้า การบังเกิดใหม่นั้นไม่เพียงพอ สิ่งที่พระเจ้าต้องการจริงๆคือการสามัคคีธรรมกับคุณ นั่นคือจุดประสงค์ของการบังเกิดใหม่ คุณสามารถรักลูกวัย2 ขวบของคุณได้มาก แต่คุณก็ไม่สามารถมีสามัคคีธรรมกับเขาหรือเธอได้ การสามัคคีธรรมที่แท้จริงทำให้เกิดการสื่อสาร นั่นคือการแบ่งปัน การพูดคุยในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งคุณเข้าใจซึ่งกันและกัน และแลกเปลี่ยนความคิดกัน นี่คือการสามัคคีธรรมแบบที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเราเข้ามา เมื่อยอห์นกล่าวว่า เพื่อพวกท่านจะได้สามัคคีธรรมกับเราด้วย เขาไม่ได้กำลังพูดถึงการเปลี่ยนจากศาสนาหนึ่งมาเป็นคริสตศาสนา นั่นเป็นการเป่าประกาศของความจริง เราถูกเรียกให้เป็นหุ้นส่วนและเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า นั่นเป็นการสามัคคีธรรมประเภทเดียวกับพระเจ้า เป็นวิญญาณเดียวกัน ฮาเลลูยา พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงเรียกพวกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 9 เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์ โรมบทที่ 8 ข้อที่ 16 ถึง 17 อธิบายเพิ่มเติมว่า พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า และถ้าเราเป็นลูกแล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ ส่วนที่ขีดเส้นใต้แสดงให้เห็นถึงประเภทของความเป็นหนึ่งที่เรามีกับพระองค์ นั่นคือพระองค์ทรงนำเราเข้าไปสู่ระดับเดียวกันกับพระองค์เอง นี่ช่างเหลือเชื่อมาก แต่คุณเห็นไหมว่า คุณไม่สามารถทำหน้าที่ในระดับสูงของความเป็นหนึ่งเดียว และการสามัคคีธรรมได้ ยกเว้นโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความปรารถนาที่คุณควรจะมี คือการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นทุกวัน ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ ของการอยู่ในการสามัคคีธรรม เป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ ผลของความสัมพันธ์นี้ ทำให้ข้อจำกัด และอุปสรรคทุกข้อ ถูกนำออกไปจากทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่มีประสบการณ์กับอะไรเลย นอกจากความก้าวหน้าในชีวิตของข้าพระองค์ พระสิริและพระปัญญาของพระองค์ ทำงานในข้าพระองค์ และผ่านทางข้าพระองค์อย่างล้นเหลือ และข้าพระองค์มีประสบการณ์กับการสำแดงออก ของฤทธิ์อำนาจของพระองค์อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ผ่านทางการสามัคคีธรรมของพระวิญญาณ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ความปรารถนาเดียวที่คุณควรจะมี คือการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นในทุกวันนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์